Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเซนเซย่างานจีนตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมว้าวมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ แตนแตนแตน Specters Bennu Kagaho ครับมาเจ้าตัวนี้เป็นงานจากค่าย GT ครับผมอ่าค่าย GT ก็คือเอาเบนูตัวเก่าที่ออกมานานนานนานแล้วนะครับ มาปรับปรุงอ่ามาทำให้มันสวยมากขึ้นนะเออจะเป็นยังไงรอติดตามชมได้นะครับ เกริ่นนิดนึงก็คือตัว body ของเขาเป็นแบบ อี เอ็กซ์ Metal นะ เออ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงแขนช่วงขาเป็นเหล็กนะครับ อ่า เจ้า bennu kagaho เนี่ย เป็นตัวในภาคของ Lost Canvas นะครับ นี่ หน้ากล่องเป็น Object นะครับของตัวเบนูนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ อ่า ใครรู้ก็ส่งคอมเมนต์มาบอกทีนะว่า Object ของตัวเบนูเป็นตัวอะไรนะครับ นี่อ้อในกล่องเนี่ยจะไม่มี Object ให้นะครับ จะเป็นตัวเบนูกับเกราะแค่นั้นนะ เออ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปาเปิดกล่องดูงานดูตัวข้างในดูเกราะข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดกล่องเจ้าเบนูตัวนี้นะครับอ่ะน้องเบนูตัวนี้ผมได้มาจากร้านเฮียฮอตนะครับ นี่ผมแปะเพจร้านไว้ให้แล้วนะ ใครสนใจอยากจะซื้อตามหรืออยากจะสอบถามงานเซนเซย่าโมจีนอ่ะลองทักไปคุยกับเฮียได้นะครับ ว่าตัวนั้นมีไหมตัวนู้นมีไหมของยังมีเหลือไหมอะไรยังไง ทักไปคุยกับเฮียได้นะครับ เดี๋ยวเฮียเขาจัดการให้นะอ่ามามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ต้องขอบอกว่า กล่องเนี่ยสภาพมันเยินเนี่ย ผมเนี่ยไม่ดีเอง เพราะว่าไม่ได้รักษานะครับเออเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ ตอนได้มันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นกล่องเล็กๆนะ แล้วผมเอาไปใส่รวมกับกล่องใหญ่หลายๆกล่องนะครับ มันก็เลยทับมันก็เลยบูบี้ขาดหมดเลยนะครับอ่าแต่งานข้างในยังโอเคอยู่นะครับ ตึงตึงตึงอ่า เรียบร้อย ในกล่องไม่มีคู่มือนะครับ ในกล่องไม่มีคู่มือมา นี่แผงเอ้ยแผงอะ ชุดแรกครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนี่อย่างที่บอกนะครับ body เป็นแบบ อี เอ็กซ์ Metal นะนี่ หนักนะครับหนักอยู่นะอ่านี่ ตัวงานตัวเกราะสวยครับดีครับ ต้องแกะออกมาดูนะ โอ้ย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  มันแน่นนะครับมันแน่นผมก็เลยแบบโอ้ยโอ้ยไปหน่อยนะเอ้ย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  ไม่ค่อยอยากจะลื้อเท่าไหร่นะครับพอลื้อแล้วมันแบบนี่อ่าชิ้นส่วนมันชอบกระเด็นนะฮะนี่ มาหยิบมาดูก่อนเลยอู้หนัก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 นี่ ตัว body นะครับนี่ตัว body นะเป็นแบบ อี เอ็กซ์ Metal นะครับหนักเลยนะรู้สึกนะรู้สึกได้ถึงความหนักเลยนะครับนี่ ช่วงแขนนะครับหนักหนักหนักขาหนักนะครับข้อต่อหนักนะครับตัวใช้ได้เลยครับแน่นปึกเลยนะ นี่อันนี้คือตัว body นะครับมาดูส่วนเกราะกันบ้าง เกราะทำออกมาได้ดีและสวยนะครับอ่าผมดูด้วยตาแล้วผมยังรู้สึกว้าวเลยนะ นี่อันนี้เป็นช่วงอกนะครับนี่ ใช้ได้นะสวยนะหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับมา ช่วงหัวไหล่นี่อู้ หัวไหล่ก็หนักนะ ไม่รู้จะจับยังไงให้เห็นเลยอ่ะ อ่านี่อันนี้เป็นส่วนหัวไหล่นะครับ มา ให้ดูคร่าวๆกันเนาะไม่ต้องดูจริงจังอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเอาเข้าไปรวมตัวรวมเป็นตัวโอ้ยผมพูดอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นช่วงแขนนะครับนี่ อ่า ช่วงแขนก็เป็นเหล็กอยู่นะเออ นี่อันนี้เป็นต้นขาต้นขาก็เป็นเหล็กอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ขาครับ อึบแงะออกยากมาก อ้าย อ่าโอเคได้ละนี่ นี่เป็นท่อนขานะครับอ่าตัวงานสวยอยู่นะใช้ได้นะครับจากที่ดูด้วยตาอ่าอาจจะมีบางจุดที่ลงสีเลอะบ้างนะครับแต่โดยรวมดูไกลๆแล้วก็ไม่เห็นนะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็นท่อนแขนนะครับ งานลงสีเนี่ยถ้าไม่ดูใกล้ๆก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับในตัวแถบสี เขาเรียกอะไรสีฟ้าๆเงินๆเนี่ย อ่าถ้าไม่ดูใกล้ๆก็จะไม่รู้นะว่ามันเลอะหรือเปล่านะ เนี่ยอย่างเงี้ยให้ดูใกล้ๆนี่เห็นปะมันก็จะมีเลอะออกมานิดนึงนะครับ อ่าแต่เอาจริงๆส่วนตัวรับได้ครับไม่ค่อยสีนะครับอ่าเพราะว่าพอเวลาเราประกอบแล้วก็ตั้งโชว์ในตู้มันก็ สวยอยู่แล้วนะครับนี่อ่ามาอันนี้มีอะไรบ้างนี่ ถุงนี้เป็นหลังมือนะครับนี่หลังมืออยู่นี่นะ นี่ แล้วก็เป็นบรรดาผมของเบนูนะครับอ่ามีผมมาให้เปลี่ยนนะ นี่แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นชิ้นไหนนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะมีแยกชิ้นออกมาตรงนี้ด้วยนะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นมือกับหน้าครับอู้หน้าดีอยู่นะ นี่ให้ดูหน้านะครับนี่ อ่าโฟกัสสิลูก อ่านี่หน้าหน้าโอเคอยู่นะครับหน้าดีอยู่นะ อ่าไม่เลอะนะครับไม่เลอะนะ paint หน้ามาดีนะครับแล้วก็มือ นี่ อ่า แล้วก็อันนี้ไม่ต้องแกะออกมาเนาะอ่ะแกะออกมาก็ได้ ตอนแรกว่าจะไม่แกะนะครับอู้ยนี่แหละ นี่ความสวยของเจ้าเบนูอยู่ตรงนี้เลยจริงๆครับปีกครับ สวยครับ อลังการมากแล้วมันวบแวบกระแสงดีจังเลยอะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่ขยับได้นะครับ มันขยับได้อีกไหมได้แค่นี้จริงๆหรอ โอ้ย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  น่าจะขยับได้แค่นี้ละครับสุดแค่นี้นะอันนี้คือปีกของเจ้าเบนูนะครับอ่ะแล้วก็หดนี่ กลางอ่ะได้ประมาณนี้นะครับอ่าปีกสวยจริงอะไรจริงนะครับตัวปีกเป็นพลาสติกนะครับตัวปีกเป็นพลาสติกนะ โอ้โอ้โอ้เก็บยังไงแล้วนี้ อ่าอ่าโอเคสลับด้านอ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นกระโปรงนี่ กระโปรงของตัวเบนูนะฮะ อ่าหนักนะครับหนักนะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็น หน้ากากของเบนูครับ นี่ อ่าหมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าเบนูก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับในกล่องไม่มีคู่มือให้นะครับดังนั้นอาจจะต้อง search รูปมาดูแล้วก็ประกอบตามรูปที่ search มาดูนะครับอ่าก็แต่ใครเคยเล่นงาน saint seiya แล้วก็น่าจะมี skill ในการประกอบอยู่แล้วนะครับอ่าไม่น่าจะงงนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาประกอบเจ้าเบนูให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า bennu kagaho เสร็จแล้วนะครับเฮ้ยเขาบอกว่าสวยว่าแก โอ้นี่ นี่ดูใกล้ๆน้ำหนักโอเคนะครับน้ำหนักใช้ได้เลยนะนี่ตัวเบนูเนี่ยเมื่อประกอบเสร็จแล้วแอบยืนยากอยู่เหมือนกันนะครับรู้สึกว่ามันจะหนักปีกข้างหลังอยู่เหมือนกันนะนี่โดยรวมประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะหมุนให้โชว์หนึ่งรอบนี่หมุนให้โชว์ว่ะหมุนโชว์ให้ดูหนึ่งรอบอ่านี่ ตอนนี้ผมพยายามยืนโดยให้ปีกเขาค้ำอยู่นะครับเพราะว่าพยายามจับน้องยืนเองเนี่ยถ้าไม่ติดปีกน้องยืนเองได้นะแต่ถ้าเอาปีกมาใส่เมื่อไหร่น้องจะยืนเองลำบากนะครับหนักปีกมาทางด้านหลังนะครับอ่ะแล้วก็ชิ้นส่วนของผมเนี่ยงานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรดูผ่านๆดูไกลๆเนี่ยโอเคครับได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่นี่อ่าดูไกลๆอ่าตัวงานของผมไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่การลงสีหน้ามาเนี่ยสวยครับลงสีหน้ามาดีเลยนะตัวเกราะอย่างที่บอกไปครับก็มีบางชิ้นที่ลงสีเกินลงสีเลอะบ้างแต่ว่าก็ดูผ่านๆก็ถ้าไม่สังเกตไม่เข้ามานั่งจ้องก็จะมองไม่เห็นนะครับนี่อ่า สวยอยู่นะอ้อแล้วก็ชิ้นที่อยู่ในถุงที่รวมกับพวกหลังมือแล้วก็มือนะครับที่เป็นชิ้นเล็กๆนะ คือชิ้นตรงเขาเรียกที่ปิดตรงคอนะครับนี่คือชิ้นนี้นะที่ผมชี้อยู่นะนี่คือชิ้นนี้นะอ่าต้องประกอบกับเกราะส่วนอกนะครับอ่าถ้าใครซื้อตามไปแล้วไม่รู้ว่าชิ้นเล็กๆอันเนี้ยมันคือชิ้นไหนมันคือชิ้นตรงคอโอ้ยลิ้นพันชิ้นตรงคอนะครับชิ้นตรงคอนะอ่า จุดขยับลองขยับแล้วครับขยับได้ดีครับมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือน้องยืนด้วยตัวเองลำบากนะครับน้ำหนักดีน้ำหนักกำลังดีเลยนะครับอ่าควรจะตั้ง คู่กับฐานจะดีที่สุดนะครับมาดูเขาให้อะไรเรามาอีก ให้ผมเรามาเปลี่ยนนะครับอ่าอันนี้เป็นแบบว่าถอดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้ากากออกนะนี่อันนี้เป็นแบบถอดหน้ากากออกนะแล้วก็ อันนี้แบบเปิดเห็นตาสองข้างนะครับนี่แต่ยังใส่หน้ากากได้อยู่นะแบบใส่หน้ากากแต่เห็นตาสองข้างนะครับนี่อ่า แล้วมาดูหน้าครับนี่เขาให้หน้าหลับตาเรามาด้วยอ่า อย่างที่บอกนะครับการลงสีเนี่ยลงสีมาดีนะหน้าไม่เลอะนะครับหน้าสวยนะ นี่ แล้วก็ ให้หน้าอ้าปากครับ นี่ให้มา หนึ่งหน้าแล้วอีกหน้าหนึ่งคือหน้ายิงฟันครับนี่ อ่าหน้ายิงฟันครับ หมดแล้วนะสำหรับหน้าต่อมาเป็นมือครับแม่ ให้มือกลางนิ้วมาคู่หนึ่ง อ่าแต่ว่าหลังมือให้มาแค่คู่เดียวนะครับเราต้องถอดเปลี่ยนหลังมือเอานะ แล้วก็อันนี้เป็นมืออย่างเงี้ย เออไม่รู้จะเรียกว่ามืออะไรดี นี่มืออย่างนี้นะครับให้มาหนึ่งคู่นะอ่าสุดท้ายก็มือฟันครับ ให้มาหนึ่งคู่อ่าหมดแล้วนี่อ่าอ๋อลืมวัดความสูงของตัวน้องเรามาวัดความสูงของน้องเบนูกันดีกว่า อ่าน้องเบนูสูงจากเท้าถึงเข่าเอ้ยถึงเข่าว่าถึงผมนี้ประมาณสิบเก้าเซนครับประมาณสิบเก้าเซนนะตัวปีกเมื่อกางเสร็จแล้วโอ้ยวัดยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะคร่าวๆแล้วกันนะครับตัวปีกเมื่อกางแล้วประมาณ สามสิบ ประมาณสี่สิบเซนนะครับตัวปีกที่กางแล้วนะอ่าตัวปีกที่กางแล้วประมาณสี่สิบเซนนะครับเนี่ย น้องจะยืนเองไม่ได้นะครับเพราะหนักปีกข้างหลังนะดังนั้นควรจะต้องเล่นคู่กับฐานนะครับอ่าอ่าปีกค้ำลงมาก่อนนี่แบบนี้นะครับ ก็หมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าเบนูตัวนี้ก็มีเท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปจับเจ้าเบนูตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน Bennu Kagaho จากค่าย GT ตัวนี้สำหรับผมหล่อปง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 ให้นะครับอ่ารูปทรงสวยงามกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะผมว่ามันดูเพียวลมดูลงตัวกว่าตัวเก่าของบันไดที่เคยออกมาอีกนะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากลองงาน saint seiya อ่ะอยากสัมผัสงาน saint cloth myth ก็ ลองดูงานพวกนี้ได้นะครับสำหรับตัวผมชอบครับอ่าชอบที่สุดเลยคือส่วนตรงปีกนะครับก็อย่างที่บอกกันก็จะมีจุดที่มันไม่ค่อยเรียบร้อยอยู่นะครับเช่นสีเช่นผมหรือบางส่วนต้องบางส่วนที่เป็นเกราะส่วนพลาสติกก็จะมีแบบ รอยตัดรอยอะไรอย่างนี้นะครับก็มีอยู่บ้างนะแต่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเอาจริงๆคือ ประกอบเสร็จตั้งโชว์อยู่ในตู้ก็สวยครับอ่ะดูไกลๆก็สวยนะถ้าไม่มาจ้องก็ไม่เห็นนะจริงๆเอาจริงๆอ่ะก็อยู่ที่แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครคิดเห็นยังไงกับเจ้าเบนูตัวนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะหรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะรอดูนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกันเออหรือจะพาไปไลฟ์ไหนหรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไรอ่ารอดูกันนะครับแล้วเจอกันนะวันนี้ไปแล้วจันแน่บ๊ายบาย Hobby Bear